โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป พอดี เอฟ ซี แจ้งมาว่าปัญหา ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับ ของนิสสันตัวนี้ NISSAN PULSAR นะ โอเคครับ เราก็จะไป สแกนดูว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับ เราไปสแกนดูกัน โอเคครับเคสนี้เราก็จะใช้เครื่องตัว โอ บี ดี ทู นะครับ ในการสแกนดูปัญหาว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งทาง เอฟ ซี เราแจ้งมาเนาะว่าปัญหา พอสตาร์ทแล้ว ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์อาการเครื่องยนต์สั่นนะครับ เราก็จะมาทำเครื่อง ใช้เครื่องในการสแกนดูปัญหาครับ โอเค เราก็ ผมได้เสียบไปแล้ว สำหรับเครื่อง โอ บี ดี ทู นะ ผมก็แนะนำให้ทุกคน ซื้อเก็บไว้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ โอเค เห็นไหม ขึ้นมาแล้วโชว์มา แดงนะครับ ตัวนี้ เป็นเขาบอกว่า อี ซี ยู อ่ะเกิดความผิดพลาดนะ โอเค เราก็จะคลิกเข้าไปดูเลย กดเข้าไปดู โอเค เราก็เช็คโค้ดเลย กดไป รอสักพักหนึ่งเห็นไหม ขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราก็เลื่อนหา โอเค สูบหนึ่ง สูบสามนะ ดูก่อน ไปไปทีละสูบ สูบหนึ่ง สูบสอง อ่านไหม อ่า สูบที่มีปัญหา เขาก็จะ อ่า ขึ้นโชว์ตรงสูบสองนะครับ อ่า ตัวนี้สูบสองว่าสูบสองมีปัญหานะครับ โอเค มาดู สูบสาม ไม่มีปัญหา โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เรารู้ปัญหาแล้ว อ่า เราทำการสแกนแล้ว เราก็จะไปทำการเปลี่ยน ตัวคอยนะครับ โอเคครับ ไปดูวิธีการเปลี่ยนคอยรถยนต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับ ในการถอดนะครับ ในการถอดเปลี่ยน อ่า ตัวคอยสูบที่สองนะ เราต้องการ เราต้อง อ่า อ่า รื้อตัวท่อ อ่า ชุด ไอ ดี ออกก่อนนะครับ โอเคนะ ขั้นตอนแรกเราก็มาทำการถอดออกก่อน แล้วเราค่อยมาทำการเปลี่ยน อ่า ตัวคอยนะครับ ตัวคอยตัว ตัวที่สองนะครับ โอเคครับ เราเข้าไปดูตอนที่เรา อ่า อ่า แกะออกมาเรียบร้อยแล้วค่อยมาดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราถอดท่อออกมาแล้วเนาะ ตัวนี้เราจะยกขึ้นเลย เห็นไหม ด้านล่าง ผมจะยกขึ้นอย่างเงี้ย แล้วทำการปลดล็อก อ่า เอา คอยสูบที่สองออกมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ผมถอดออกมานะครับ โอเคครับนี่ ตำแหน่งที่ คอยรั่วนะครับนี่เห็นไหมเราถอดมาแล้ว เป็นของสูบสอง โอเค ส่วนตรงนี้เป็นคอยมือสองนะครับ โอเคเนาะ เราจะไปทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยน ตัวคอยของสูบสองไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการ สตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าปัญหาอาการเครื่องสั่นไฟลุกเครื่องโชว์จะหายหรือไม่ครับไปดู กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนคอยของสูบสองไปเรียบร้อยแล้วนะ อาอาการเครื่องสั่นก็หายไปแล้วนะครับเหลือแต่ตัว ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับ เราจะมาทำการเคลียร์โค้ดกันนะครับเพราะว่าตอนที่ผมถอดผมไม่ได้ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับตัวขั้วลบนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาทำการลบโค้ดนะครับ โอเคนะเราก็จะมาทำการ ลบโค้ดนะขั้นตอนนี้ โอเค เราเสียบตัว โอ บี ดี ทู เข้าไป โอเคเห็นไหมยังมันยังค้างอยู่ อ่าเราก็ให้เราทำการทำการ ตัวเคลียร์โค้ดเลยนะครับ โอเค กดโอเคไปเลย โอเคเรียบร้อย ไปดูไหม ผมมาเช็คโค้ดอีกรอบนึง ไม่มีโค้ดแล้วนะ โอเคนะ เรามาดูตรงหน้าจอโอเคไหม ตรงหน้าจอ ก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับถ้าเกิดใครยังใครไม่มีตัวสแกนก็ให้ถอดขั้วแบตเตอรี่ไว้นะครับถ้าเกิดใครมีก็ให้ใช้เครื่อง ตัว โอ บี ดี ทู เราในการลบ ตัวไฟลุกเครื่องออกไปนะครับ โอเคครับคลิปการ แก้ปัญหา ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับของ NISSAN PULSAR ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ